สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถค่ายญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมในอเมริกาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับลุงให้คำจำกัดความไว้ว่า เป็นรถสมรรถนะยุโรปในราคารถญี่ปุ่น SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
Lexus IS สองห้าศูนย์ วี หก ขอขอบคุณคุณเต้ย สมาชิกทางช่องที่รถคันนี้มาให้ลุงทดลองขับและรีวิว สมบัติผัดกันชม คันนี้ขายนะครับ ใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ IS หรือบางคนรู้จักกันในชื่อ Altezza เป็นรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Lexus ซึ่งถือว่าเป็นค่ายคู่แฝดกับ Toyota ที่เปิดตัวขึ้นมา เพราะจะเอารถเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกาครับ ด้วยรูปร่างหน้าตา ทั้งภายนอกและภายใน สมรรถนะการขับขี่ ออปชั่น และความหรูหราที่ให้มาครบจัดเต็มทำให้ครองใจผู้บริโภคได้ไม่ยาก เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สาม เจนครับ เจนที่ หนึ่ง เอ็กซ์ อี สิบ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เจนที่ สอง เอ็กซ์ อี ยี่สิบ ในปี สองพันห้า และเจนที่ สาม เอ็กซ์ อี สามสิบ ในปี สองพันสิบสาม โดย IS ย่อมาจากคำว่า Intelligent Sport ซึ่งแปลตรงตัวว่าซีดานสปอร์ตอัจฉริยะ ส่วนคำว่า Altezza เป็นคำในภาษาอิตาลี แปลว่าความสูงหรือว่าระดับเสียงครับ โดยรถรุ่นนี้ได้รับรางวัลอย่างมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Car of the Year ของประเทศแคนาดากับนิตยสาร Top Gear และในตัวเครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตรนะครับ ได้รับรางวัล สิบ เครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในยุคนั้น ตั้งแต่เปิดตัวในเจนแรกจนถึงณปัจจุบัน IS ผลิตและจำหน่ายไปแล้วมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคันทั่วโลก ซึ่งในเจนที่ สอง ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ มียอดจำหน่ายสูงสุดมากกว่า เจ็ดแสน คัน รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Lexus IS สองห้าศูนย์ วี หก เจนที่ สอง รหัส เอ็กซ์ อี ยี่สิบ แต่ในบ้านเราจะใช้รหัส เจ ที เอช ยี่สิบ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันห้า สิ้นสุดในปี สองพันสิบสาม มีการ Minor Change หนึ่งครั้งในปี สองพันเก้า คันนี้เป็นรถโฉมเปิดตัวจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สี่ จี อาร์ เอฟ เอส อี วี หก Double Overhead Camshaft ยี่สิบสี่ วาล์ว Dual วี วี ที ไอ สองร้อยแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด Super อี ซี ที เพลทและเลเบลที่รถเดิมควรจะต้องมี ในห้องเครื่องไม่มีนะครับ แต่จะมีอยู่บนฝากระโปรง จะมีทั้งแบบ สอง จุดและ ห้า จุด ตัว สอง จุดจะเป็นรถสเปคญี่ปุ่นที่ทำเข้ามาขายในไทย แต่ถ้าเลเบล ห้า จุดจะเป็นสเปคญี่ปุ่นทำขายในญี่ปุ่นครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปดจุดสอง ถึง แปดจุดสี่ วินาที Top Speed สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดหนึ่ง เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อ ด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี เอส อี บี ดี บี เอ อี บี เอ และ วี เอส ซี ครับยางเดิมติดรถมีขนาด สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานด้านหน้าใส่ได้แค่ สองสองห้า นะครับ แต่ด้านหลังสามารถใส่ได้ตั้งแต่ สองสองห้า จนถึง สองสี่ห้า ปัจจุบันคันนี้ด้านหน้าใส่ยาง สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ด้านหลังใส่ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ยังอยู่ในสเปคครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดห้าห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดศูนย์ ยาว สี่จุดห้าแปด สูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดสาม เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ แปดสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style ซีดาน แพลตฟอร์ม N Platform หรือบางคนเรียก Toyota N Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้ เก้าสิบห้า นะครับ และรองรับได้จนถึง อี สิบ แต่จากที่เคยใช้งานมาเนี่ย เติม อี ยี่สิบ ใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ สอง ดอก และถ้าใครจำได้นะครับ Lexus จะมีกุญแจแบบเป็นการ์ด เราสามารถไปทำเพิ่มได้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพัน บาทครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Lexus ครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นแบบสองเลนซ้อนกันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้นครับ เลเบลที่เสา B มี สอง จุดครับ หนึ่ง และ สอง ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป memory เบาะคนขับได้ สาม ตำแหน่ง พับกระจก ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด ช่องเก็บเอกสารและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซี ลึก หนึ่ง ฝ่ามือครับ ไฟ welcome light หรือว่าไฟ ground light มีมาให้เฉพาะประตูคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง มีหนุนหลังมาให้ครับ มีที่พักเท้ามาให้เป็นแป้นพลาสติกขนาดใหญ่ เบรกมือแต่เป็นแบบแป้นเหยียบวิธีการใช้งาน ล็อก ปลดล็อก ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู อยู่ทางด้านขวามือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝาถังน้ำมันและเปิดฝากระโปรงท้าย ปรับความสว่างเรือนไมล์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถ ที่ปัดหิมะ ฉีดน้ำกระจกไฟหน้า ม่านด้านหลัง การใช้งานง่ายมากเป็นแบบ One Touch ครับ ยกเลิกการทำงานก็กดอีกทีหนึ่ง ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบกระดก กดปุ่ม Start พวงมาลัยจะอยู่ในตำแหน่งของการขับขี่ครับ เวลาที่เราดับเครื่อง ก็จะยกขึ้นให้ เป็นแบบ multifunction สามก้าน หุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ทางด้านซ้ายมือเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดีย เพิ่มเสียงลดเสียง track และโหมดการใช้งาน ทางด้านขวามือเป็นปุ่ม display ทำงานร่วมกับหน้าจอเรือนไมล์ครับ มี Paddle Shift มาให้ด้วย ซ้ายเป็นลบ ขวาเป็นบวกครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ สี่ ระดับเป็นแบบอัตโนมัติ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวามือ ไฟหน้าเป็นระบบอัตโนมัติเช่นเดียวกัน Cruise Control จะอยู่ทางด้านล่างขวามือ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น connector แบบ สี่ ช่องครับ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอล แบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา ไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยหกสิบ น้ำมัน ตรงกลางเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ Trip A Trip B Overall ขวามือเป็นวัดรอบและด้านล่างเป็นอุณหภูมิน้ำครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง เรียบ หรู ดูดี มีสไตล์ วัสดุที่ใช้ดีมากๆครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุเป็น soft touch เกือบทั้งหมด ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปและตกแต่งด้วยลายไม้ ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด สิบ จุดครับ คู่หน้า สอง เสา เอ สอง เบาะคู่หน้า สอง เสา ซี สอง และรองหัวเข่าเบาะคู่หน้าอีก สอง ครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง อาการประจำรุ่นก็คือม่านช่องแอร์เสียครับ หัก ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แสดงผลเป็นดิจิตอล ควบคุมอุณหภูมิแยก สอง โซนซ้ายขวา ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ ระบบแอร์อัตโนมัติ ควบคุมอุณหภูมิทั้งสองโซน ปิดการทำงาน เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ปรับแรงลมได้ เจ็ด ระดับ อากาศภายในภายนอก โหมดการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้า ระบบกรองอากาศ ไล่ฝ้าด้านหลัง ปรับอุณหภูมิทางด้านขวาและปรับอุณหภูมิรวม ปุ่ม Engine Start Stop อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตำแหน่งมองเห็นยากนิดนึงครับ เปิดปิดระบบการทรงตัว โหมดการขับขี่มี Power และออกตัวในที่ลื่นให้ด้วยครับ ปรับพวงมาลัยไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทางอยู่ตรงนี้ครับ ไฟแสดงสถานะ Passenger Airbag สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน นาฬิกาดิจิตอล วิทยุติดรถยนต์จากโรงงานจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนครับ ด้านบนจะเป็นหน้าจอแสดงผล ปุ่มเปิดปิดการทำงานและชุดควบคุมจะอยู่ด้านล่างครับ ที่เขี่ยบุหรี่และที่จุดบุหรี่ครับ สวิตช์เป่าเบาะคู่หน้าครับ จะเป็นทั้งแบบร้อนและเย็นได้ด้วย เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีด ทรงเกจไทหรือว่าขั้นบันได หัวเกียร์ตรงนี้หุ้มมาเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ของเดิม การใช้งาน ตำแหน่ง R N D โหมดสปอร์ตให้ผลักมาทางด้านขวามือครับ ดันขึ้นจะเป็นบวก ดึงลงจะเป็นลบ สามารถจอดแปะหรือว่าจอดใส่เกียร์ว่างได้ เพราะว่ามีปุ่ม shift lock มาให้ครับ ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้หนึ่งช่อง พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ครับ แต่เวลาใช้งานจริงมันบังคันเกียร์ครับ ฉะนั้นไม่แนะนำให้เอามาวางตรงนี้ ใหญ่สุดที่วางได้น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ ที่พักแขนวัสดุดีมากครับ พรีเมียมสุดๆ ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ด้านนอกหุ้มด้วยหนังอย่างดี ความรู้สึกในการเท้าดีครับ ข้างใต้เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ครับ มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้หนึ่งช่อง อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นช่องเก็บของ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ Power Outlet มาให้อย่างละหนึ่งช่อง พื้นด้านในบุด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิต ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ สามารถวางแก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้พอดีครับ ถ้าวางตำแหน่งนี้เวลาใช้งานคันเกียร์จะดีกว่าครับ ระยะกับคันเกียร์ดีมากๆครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี ระยะกับพวงมาลัยดีมากๆครับ เก๊เก็บของด้านหน้า ล็อกกุญแจได้ลุงชอบครับ ด้านในจะแบ่งออกเป็นสองชั้นครับ บุด้วยสักหลาดลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ ที่ฝาสามารถวางแก้วได้ครับ มีไฟส่องเก๊ะไหมด้วยครับ เอกสารและคู่มือครบครบจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวคู่มือจะเป็นภาษาไทยพิมพ์สีสีครับ ค่าภาษีรายปีณปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ชุดเครื่องมือติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ เก๋ไก๋มากๆ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ไฟส่องห้องโดยสารและไฟส่องแผนที่คู่หน้า แยกไฟและแยกสวิตช์การใช้งานอย่างชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟส่องห้องโดยสาร ม่านบังแดดวัสดุด้านในดีมากนะครับ แต่ด้านนอกเป็นชนิดเดียวกับผ้าหลังคา เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ถ้าไม่รักษาความสะอาดให้ดีมันจะสกปรกง่าย มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้าน เวลาที่เปิดฝาไฟจะติด ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีทั้งหมด สี่ อัน วัสดุบุหลังคาดีมากๆครับ เบาะที่นั่งคนขับถึงภาพโดยรวมของรถรุ่นนี้จะมาในสไตล์สปอร์ต แต่เบาะที่นั่งเป็นเบาะหรูครับ วัสดุเป็นหนังแท้ทั้งตัวแต่เป็นเกรดพรีเมียมครับ ถ้าลองจับลองสัมผัสจะเข้าใจว่ามันนุ่มมากๆ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราเป็นหนังรูเพื่อการระบายอากาศที่ดี และเป่าเบาะให้ได้ทั้งร้อนและเย็นครับ บริเวณด้านข้างจะเป็นหนังทึบ ตัวเบาะใหญ่กว้าง แบ ยาว รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ครับ ความรู้สึกในการนั่งมันใกล้เคียงกับการนั่งโซฟาที่บ้านครับ หัวหมอน ปรับความสูงได้สี่ระดับ ถึงเอียงมาด้านหน้าไม่ได้แต่องศาดีครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบไฟฟ้า ปรับได้แปดทิศทาง memory เบาะได้สามตำแหน่ง เหมือนกับเบาะคนขับทุกประการครับ ตำแหน่งเบาะต่ำสุดระดับสายตาลุงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่หนึ่งกำปั้น พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก สามารถเหยียดขาได้สุดทั้งสองเท้า เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณหนึ่งนิ้วครับ headroom มีอยู่สองกำปั้นครับ กระจกประตูลงได้สุดทั้งสี่บาน ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับ และเนื่องจากว่าเป็นรถท้ายลาดติดที่เสาซีเต็มๆครับ แผงประตูแถวสอง soft touch หนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองช่อง ด้านหลังคอนโซลกลาง มีช่องแอร์แถวสองมาให้สองช่อง ด้านล่างเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับ ไฟสองห้องโดยสารแถวสองแยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจนครับ ไฟส่องแผนที่ ไฟสองห้องโดยสารจะใช้สวิตช์ร่วมกับด้านหน้าครับ เบาะที่นั่งแถวสองถ้าคุณคิดจะเอารถคันนี้มาใช้งานในครอบครัวแล้วเดินทางแบบผู้ใหญ่สี่คนทุกวันลุงบอกว่าไม่ตอบโจทย์ครับ ตัวเบาะกว้างแบแต่สั้นพนักพิงอยู่ในองศาที่ดี หัวหมอน เป็นแบบตัว L ใหญ่คว่ำปรับความสูงได้หนึ่งระดับองศาถือว่าใช้งานได้ครับ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ Legroom ถ้าตำแหน่งเบาะด้านหน้าลุงขับเองมีอยู่แค่หนึ่งนิ้วครับ พื้นที่วางเท้าขึ้นอยู่กับคนขับด้านหน้าว่ามีความสูงมากน้อยขนาดไหนถ้าตัวเตี้ยปรับเบาะสูงพื้นที่วางเท้าก็จะมากเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ที่พักแขน กว้างยาวความรู้สึกในการเท้าดี ข้างใต้เป็นช่องเก็บของพื้นด้านล่างบุด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิต ด้านหน้ามีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้สองช่องเป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้พร้อมกันทั้งสองช่องครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าวิบากกรรมของคนนั่งจริงๆครับ หัวหมอนปรับความสูงได้หนึ่งระดับใช้งานจริงไม่ได้อีกอย่างหนึ่งลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติดหลังคาครับพนักพิงและเบาะนั่งแข็งมากๆครับซ้ำร้ายอุโมงค์เพลาขับมีขนาดใหญ่มากนั่งแล้วขาวางไม่ได้ครับกดหน้าท้องฉะนั้นถ้าจะนั่งตรงนี้ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าอย่างเดียว ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่เลยครับเด็กแค่พอนั่งได้โดยส่วนตัวลุงมองว่าถ้าใครจะใช้รถรุ่นนี้มองว่าเป็นรถแบบสองบวกสองจะสบายใจกว่าครับเข็มขัดนิรภัยมีมาให้สามจุดเก็บไม่ดีมีนั่งทิ่มดักนะและตำแหน่งเบาะคนที่ห้าเป็นแบบล็อกสามจุดครับ มีระบบ ไอโซฟิกซ์ มาให้ด้วยครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สามวิธี หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง ที่ฝาท้ายจะอยู่บริเวณขวามือและ สาม ที่กุญแจรีโมทกดค้างประมาณสามวินาทีครับ เป็นแบบปลดล็อกเท่านั้น พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด สี่ร้อยแปดสิบห้า ลิตร ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานครับ วางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้นะครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงกลางจะทำงานร่วมกับสวิตช์ด้านหน้าครับ ด้านล่างจะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ เครื่องมือและก็แม่แรงครับ ด้านข้างทั้งด้านซ้ายและขวามือจะเป็นถาดวางของครับ มีฮุกแขวนของมาให้ทั้งสองด้าน รับน้ำหนักได้มากสุดจุดละ สามกิโลครับ ที่พนักพิงเบาะแถวสองจะมีฝาเปิดครับ ช่องนี้เปิดได้แค่ด้านเดียวนะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะขนของที่มีความยาว อย่างเช่นไม้สกีหรือว่าไม้กอล์ฟครับ เนื่องจากว่าเป็นรถหน้ายาวท้ายสั้น เลยทำให้พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระปากทางเข้าค่อนข้างแคบและลึกเข้ามาด้านในครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ทนทาน สมรรถนะดี ดมแก๊สได้ทนด้วย สอง ช่วงล่างการขับขี่สไตล์ยุโรป นุ่มนวลในความเร็วต่ำ หนักแน่นในความเร็วสูง สาม ฟังก์ชัน ออปชั่น ระบบความปลอดภัย และความหรูหราให้มาครบจัดเต็ม เทียบกับรถยุคนี้ได้สบายๆครับ สี่ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีมาก มีแอร์แถวสองมาให้ด้วย เย็นทั่วทั้งคัน ห้า เป็นรถที่ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่แพงถ้าเทียบเป็น ยิ่งเปรียบเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ราคาถูกกว่าครับ หก ราคามือสองชั่วโมงนี้ไม่แพง มีความคุ้มค่าน่าใช้ครับ ข้อเสีย หนึ่ง การเข้าออกห้องโดยสารทั้งสองแถวค่อนข้างลำบาก ลุกเข้าออกยากเพราะว่าเบาะต่ำ สอง อัตราสิ้นเปลือง ถ้าเปรียบเทียบกับรถใน ซี ซี เท่ากัน ทำได้ดีก็จริง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถยุคนี้ยังกินน้ำมันอยู่ครับ สาม เป็นรถในทรงสปอร์ตซีดาน ไม่เหมาะกับการเป็นรถในครอบครัว ส่วนตัวมองว่าควรเป็นสองบวกสองครับ สี่ ห้องโดยสารแถวสอง นั่งแล้วอึดอัด เนื่องจากว่าหลังคาต่ำ แผงประตูสูง และภายในเป็นสีดำครับ ห้า ของเล่นของแต่งไม่ค่อยมี ถ้ามีก็ราคาสูง ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำกันก็คือเอารุ่นนี้ไปแปลงโฉมให้กลายเป็น สามสิบ ครับ เมื่อก่อนตกแสนบาท เดี๋ยวนี้อยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาท เปลี่ยน สาม ชิ้นก็คือไฟหน้า ไฟท้าย และกระจังหน้าครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง แหลกพวงมาลัยหลวมมีเสียงดัง ปัญหาที่เจอจะอยู่ที่แหลกคอ และก็ยอยพวงมาลัยครับ สอง กันชนหน้าหลังห้อยเกิดจากกิ๊บล็อกเสื่อมสภาพ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทครับ สาม หน้าจอหลักเสื่อมสภาพตามอายุรถซ่อมได้ราคาไม่แพง สี่ ไฟ เอ บี เอส โชว์ให้เช็คเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ก่อน ถ้าไม่เสียค่อยเช็คปั๊ม เอ บี เอส ครับ ห้า น้ำรั่วเข้าห้องโดยสาร เนื่องจากท่อระบายน้ำตัน ทำความสะอาดปีละครั้งจบครับ หก วัสดุภายในบางอย่างเสื่อมสภาพง่าย เช่น คอนโซล แผงประตู เหนียวหรือว่าละลาย และช่องแอร์หลุดง่ายครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงสิบ กิโลลิตร นอกเมือง สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสาม กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ และเวลาเดินทางไกลยิ่งประหยัดครับ คู่เปรียบในยุคเดียวกัน หนึ่ง Mercedes-Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม อี เก้าสิบ สาม Audi เอ สี่ สี่ Saab เก้าสาม ห้า Volkswagen Passat บี หก และ หก Skoda Superb สาม ยู ราคามือหนึ่งในยุคนั้น เริ่มต้นตั้งแต่ สองจุดเก้าเก้า จนถึง สามจุดห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นเป็นหลัก ราคามือสองณปัจจุบันนะครับ ต่ำสุด สี่แสน สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับปีสภาพและของแต่งครับ กับ Lexus IS สองห้าศูนย์ โดยส่วนตัวลุงแนะนำให้หามาใช้งานครับ เพราะเป็นรถสมรรถนะดีสไตล์ยุโรป แต่ค่าใช้จ่ายค่าดูแลรักษา ถ้าคุณทำการบ้านเป็น มันจะอยู่ในราคารถญี่ปุ่นครับ และจะอยู่ระหว่าง C กับ D segment และเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ติดแก๊สทน ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณ สี่แสนถึงห้าแสน บาท คุณจะสามารถหารถแบบนี้มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ Lexus IS สองห้าศูนย์ นะครับ อย่างคุ้มค่าคุ้มราคา ถ้าใครที่คิดจะหารถหรูมาใช้งานนะครับ สมรรถนะการขับขี่ดีช่วงล่างดี ดีทุกอย่างครับ ยกเว้นแถวสองถ้ายอมรับได้ ก็ใช้งานรถรุ่นนี้ได้สบายๆครับ